นี่
สวัสดีค่ะ เราจะมาถ่ายคลิปตรงป่าที่รกๆอะเนาะ
ใช่
ต้นมะขามน่ะ เดี๋ยวนี้มัน
ตรงป่าที่
เออ
รกๆแต่เขาเหนียวโหถางกว้างเลย
เขาเอารถมาไถออกสะอาดและกว้างเลยเนาะ นี่ นี่
จำได้ไหมคะตรงนั้นน่ะ
เออ
ที่มันมีต้นมะขามน่ะ
อืม
ที่แบบเป็นป่าไป
นู่นไถเข้าไปข้างในลึกๆเลยเออ
วิวจอบัก
ไถเข้าไปข้างในลึกๆเลย นี่เห็นบ่แปลนเอิดเติด
แม่ย่าหนูมีผ้านะ
อืม เป็น อืม เป็นป่าแต่รกจั่งซี้ล่ะเนี่ย เพิ่น อันไถออกแล้วมันก็แปลน ปลูกอันนี้ ปลูกมันปลูกหยังก็คือสิงาม
แม่ย่า ช่วยช่วย
แน่ ปลูกมันปลูกหยังก็สิงามอยู่เดะนี่เนาะ น้องพลอยเนาะ
ถูสินะ
อ้าว อืม อยู่ตรงนี้แหละฝนมันตก พาหลานน้อยออกมา อั่น อันนี้
ระวังต้น
ถ่ายคลิป
ต้นกระบอกเป็นไม่ได้ระวังอะไรเลย
เออ เออ
มันมีพิษด้วยนะต้นเนี้ย
เขาเอิ้นต้นอิหยัง ต้นกระบองเพชร
งาน
อืม อืม
มันมีพิษด้วยนะ
พู้นเพิ่นร้อง
<laughs> ล้อเล่น
นก ยามมื้อเช้าตีสี่ตีห้าร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกมันเป็นอ่างน้ำอะนะ โอ้ย อย่าเฮ็ดแรงติลูกมันเปียกแม่ นี่ พู้นเพิ่นร้องแจ๊ะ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 นะเออ
สนุกจ๋าเลยสนุกจำได้เลย
นกอิหยังบุแนวนี้ พี่ป้อมเพิ่นเอารถไถมาไถ
เฮ้ย
แปลนเอิดเติด บาดนี้สะอาดสะอ้างแล้ว
เฮ้ย
<chuckles> อือฮึ
หนึ่งสองสามวิ่ง
อุ๊ย นั่นมันสิเปียกแม่ อย่าเฮ็ดจั่งซั้นลูก ฝนมันตกรินแซะแซะแซะน่ะ เห็นบ่ พู้นเพิ่นร้อง เพิ่นพากันร้องอิหยังแจ๊ะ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 อยู่นั่น
หนูอยากแตะถึงนาง
อืม บักกอก
อะ
ต้นบักกอกลูกดกดก
อะ อะ
แหน่ อย่าสั่นใส่หัวแม่ มันเปียกเดะนี่ อย่า อั่น สั่นง่าบักขามใส่แม่ แม่สิเป็นไข้แล้วนี่ ถ้าเบิ่งเป็นหยังนี่มาตากฝนนี่ ตากฝนถ่ายคลิปนี่ ต้นบักขามใหญ่สองต้นสามต้น อู้ย เบิ่งติล่ะ พู้น เพิ่นร้องแอะแต๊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 ะ คันพากันหนีปะเรือนมานั่นน่ะ เบิ่งติล่ะ อั่น เขาสิลักเอาของไปเบิดแล้วบัดนี้ เห็นบ่ อืม กว้างเอิดเติด เฮ็ดให้สะอาดสะอ้านเนาะ เป็นตาอยู่เด้อบัดนี้ อย่าดึง มันสิหูใส่หัวแม่ลูก อย่าดึงลูกหล้า อย่าดึงต้นบักขามแหม แม่ถ่ายคลิปอยู่ อย่าดึง มันสิเปียกแม่
สวย
เบิ่งแหน่นี่ พู้น ไถออกแล้วก็สะอาดสะอ้าน บ่รกบ่เรื้อแหล้วเนาะนี่ เหลือแต่หม้องนี้ที่มันบ่ได้เอาออก เฮ็ดเป็นทางปลูกผัก ปลูกกะเพรา ปลูกบักถั่ว ปลูกบักแตง อู้ย ดินคือสิงามคักแหน่เบิ่ง
เออแม่หนูเจอต้นปริศนา
อืม
ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคือต้นอะไรเฮ้ย
ต้นปริศนามันคือจั่งใดต้นปริศนา สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย